แชงค์ versus หนวดดำศึกตัดสินในอนาคตว่าระหว่างฮาคิกับพลังผลปีศาจนั้นสิ่งไหนมันจะเหนือไปกว่ากัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็สำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นถามว่าอะไรเนี่ยเป็นพลังหลักๆที่ทุกคนนั้นน่าจะพอรู้กันดีนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นพลังผลปีศาจแล้วก็ภายหลังนั้นก็จะมีในส่วนของฮาคินะครับที่เป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมา และแน่นอนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีแหละครับว่าในช่วงหลังๆนั้นฮาคิในเรื่องวันพีชก็จะมีบทเด่นมากๆเลยนะครับก็คือฮาคินั้นก็สามารถทำอะไรได้ all around the world นะครับหรือว่าครอบคลุมทุกอย่างนะครับเมื่อเทียบกับพลังผลปีศาจไม่นานมานี้ก็เป็นการเปิดเผยจากปากไคโดแหละครับว่าไคโดนั้นรู้มาจากโรเจอร์แหละครับว่าที่มัน the best ที่สุดดีที่สุดในโลกวันพีชนั้นมันก็คือฮาคินะครับมีฮาคินั้นเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเป็นอะไรที่ออกมาจากปากคนที่เป็นราชาโจรสลัดมันก็คงจะเป็นสิ่งที่มันแบบว่า confirm อย่างดีเลยแหละว่าฮาคินั้น the best ของจริง แต่สิ่งที่น่าสงสัยนะครับว่าทำไมเมื่อฮาคิ the best แต่หนวดดำนั้นมุ่งเน้นเหลือเกินเรื่องพลังผลปีศาจนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอย่างฝั่งของแชงค์เนี่ยก็เห็นชัดเจนแหละครับว่าแชงค์นั้นก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องฮาคิ จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสองฝั่งที่ขั้วตรงข้ามกันเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้ระหว่างสองคนนี้แหละที่เป็นขั้วตรงข้ามกันนะครับโดยฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่ยึดถือเกี่ยวกับฮาคิก็คือกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะนึกถึงนะครับหรือว่ายึดถือนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจอย่างกลุ่มหนวดดำนะครับถ้าอย่างนั้นเราจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดหนักจัดเต็มผมทำคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นมาจากมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ เพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับคนอย่างหนวดดำชายยิ้มหวานฟันสวยในประจำเรื่องวันพีชเขาคนนี้เนี่ยที่ค่อนข้างแกมโกงฉลาดนะครับแล้วก็เหมือนจะร่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมากมายเลยทำไมการเขานั้นถึงมุ่งเน้นเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจนะครับและอย่างมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ ที่รอพูดแหละครับว่าทะเลน่ะก็คือจุดอ่อนของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแต่หนวดดำนั้นแทนที่แบบว่าเออจะคิดว่าเออมันก็คือเรื่องจริงนะคือจุดอ่อน แต่เขาบอกว่าพลังที่ได้มานั้นมันคุ้มค่าเกินจุดอ่อนไปหลายขุมเลย นั่นมันก็คือความสุดยอดของพลังผลปีศาจยังไงล่ะนะครับซึ่งไอเนี้ยแหละมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย หรือจะเป็นการเฉลยนะครับหรือว่าเป็นการบอกใบ้โดยอาจารย์โอดาว่าจริงๆแล้วพลังผลปีศาจนั้นมันคุ้มค่ากับการครอบครองนะครับเพราะก็อย่างที่ผมพูดไปแหละว่าหนวดดำนั้นค่อนข้างหมกมุ่นเลยนะครับกับการใช้พลังผลปีศาจนะครับกับการยึดครองครอบครองพลังผลปีศาจไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือว่าลูกน้องที่พยายามนะครับจะเอาพลังผลปีศาจดีๆมาไว้กับตนเองนะครับซึ่งมันก็มองได้สองมุมเนาะมุมนึงเนี่ยก็อาจจะมองว่ามีทั้งสุดยอดพลังผลปีศาจแล้วก็มีฮาคิที่แข็งแกร่งนั้นก็จะแข็งแกร่งสุดๆเลยในเรื่องวันพีชนะครับแต่อีกมุมนึงหรือว่าหนวดดำนั้นไปรู้อะไรนะครับว่าพลังผลปีศาจจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเพราะไม่อย่างนั้นพี่แกนั้นก็คงจะไม่มั่นใจเหลือเกินนะครับในการจะครอบครองพลังผลปีศาจขนาดนี้นะครับจึงทำให้นะครับหนวดดำเนี่ยจะเป็นตัวแทนของฝั่งผู้ใช้พลังผลปีศาจและกันในการต่อสู้นะครับซึ่งไอ้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลย ว่าพลังผลปีศาจที่หนวดดำนั้นครอบครองมาทั้งหมดเนี่ยพี่แกจะใช้รูปแบบไหนถ้าหากไปต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดผมแดงเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าหากวัดกันปอนต่อปอนในปัจจุบันนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ฮาคินั้นจะดูเหนือไปกว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจไปแล้วนะครับเพราะว่าต่อให้คุณนั้นมีพลังผลปีศาจนู้นพลังผลปีศาจนี้นะครับอย่างเงื่อนไขล่าสุดของวันพีซเนี่ยฮาคินั้นสามารถลบล้างนะครับพลังผลปีศาจได้นะครับอย่างเช่นในตอนที่ด็อกคิวนั้นก็คือใช้พลังผลปีศาจของตนเองนะครับในการแพร่เชื้อโรคให้กับลอใช่ไหมลอก็สามารถเบ่งฮาคิของตนเองแล้วก็หลุดพ้นนะครับจากการถูกแปลงกายให้กลายเป็นผู้หญิงได้นะครับซึ่งไงเนี่ยถ้าระดับแชงค์สามารถทำได้แน่นอนหรือลูกเรือกลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นเชื่อว่าทำได้นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็คือเยอะละกันสำหรับกลุ่มโจรสลัดนั้นมันก็จะทำให้หากวัดกันจริงๆแล้วฮาคิในเรื่องวันพีชนั้นมันก็ยังเหนือกว่านะครับตัดไปที่ฝั่งของแชงค์อย่างเงี้ยฝั่งของแชงค์ดูจะมั่นใจเหลือเกินเลยครับว่าฮาคินั้นดีกว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจเพราะว่าหากมีพลังผลปีศาจแล้วล่ะก็นะครับมันจะทำให้ไม่สามารถว่ายน้ำไม่ได้นะครับซึ่งทางด้านกลุ่มโจรสลัดผมแดงแชงคูดนั้นค่อนข้างให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆเลยมันดูเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามใช่ไหมอย่างกลุ่มผมแดงนั้นมุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาคิซะเหลือเกินส่วนกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจจึงทำให้การต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ในอนาคตผมว่าอาจจะเป็นการต่อสู้ที่เป็นการเฉลยก็ได้นะว่าทำไมกันนะครับพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชนั้นทางด้านหนวดดำจึงให้ความสำคัญนะครับมากไปกว่าฮาคิในเรื่องวันพีซเสียอีกในปัจจุบันนี้หรือว่าพลังผลปีศาจจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อตื่นขึ้นเนี่ยมันจะมีแง่มุมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะที่แบบว่าเหนือไปกว่าฮาคิหรือนะครับไอสิ่งที่เป็นพลังผลปีศาจนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซหรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าหนวดดำที่มันฉลาดฉลาดขนาดนี้ทำไมกันนะครับถึงตัดสินใจในการมุ่งเน้นนะครับในการใช้พลังผลปีศาจขนาดนี้ล่ะถ้าหากเขานั้นไม่ได้รับประโยชน์กับสิ่งสิ่งนี้และสิ่งที่ดูเหมือนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่แบบว่ารอบอกเลยครับว่าพวกเองเนี่ยมีแต่พลังผลปีศาจทั้งนั้นเลยซึ่งถ้าหนวดดำฉลาดหน่อยนะครับจริงๆพี่แกเนี่ยน่าจะแบ่งคนนะก็คือ feel ว่ามีทั้งคนใช้พลังผลปีศาจแล้วก็ไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจด้วยคือบางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพลังผลปีศาจก็ได้นะอย่างเช่นอาชิริวอย่างเงี้ยพี่แกก็เก่งอยู่แล้วนะเรื่องเพลงดงเพลงดาบจริงๆไม่ต้องใช้ผลสุเกะสุเกะผลล่องหนก็ได้นะครับผลล่องหนนี้เอาให้คนอื่นก็ได้นะครับในกลุ่มนะครับคือเหลือนักดาบเก่งๆไว้ในการช่วยตอนจมน้ำหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ปรากฏว่าหนวดดำไม่ได้สนไม่ได้แคร์ในส่วนนั้นเลยนะครับก็ยังให้ลูกน้องของตัวเองนั้นครอบครองพลังผลปีศาจอยู่ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและผมบอกเลยว่าอนาคตเนี่ยถ้าเราจะได้เห็นนะครับการตัดสินการเกี่ยวกับเรื่องฮาคิกับพลังผลปีศาจส่วนไหนเนี่ยเหนือกว่ากันผมว่าบางทีแล้วศึกที่กลุ่มโจรสลัดผมแดงปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำอาจจะเป็นการเฉลยจุดนี้ก็เป็นไปได้นะครับและแน่นอนผมว่าถ้ามันมีจริงๆนะอาจารย์โอดานั้นอาจจะปล่อยเบลอๆมึนๆให้กับพวกเราอีกอาจจะเป็นข่าวสรุปมาเลยว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงแพ้กับกลุ่มหนวดดำหรือว่าเพียงพัมอะไรอย่างเงี้ยนะครับและเราก็คงงงแหละครับว่าเอ้ยพลังผลปีศาจมันเหนือไปกว่าฮาคิหรือยังไงนะครับหรือนะครับการต่อสู้ในอนาคตคู่อื่นก็ได้มันคงจะเป็นการบอกแหละครับว่าผลปีศาจในเรื่องวันพีซนั้นเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าเรื่องฮาคิและผมว่าทำแบบนั้นจริงๆแล้วก็จะทำให้นะครับวันพีซนั้น back to basic นะครับหรือ จุดหลักๆของวันพีชในช่วงแรกที่พลังผลปีศาจนั้นเป็นอะไรที่มันสุดยอดมันก็จะกลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพลังผลปีศาจนะครับพวกผมก็ยังเชื่อนะว่าอาจารย์แกนั้นเนี่ยน่าจะเก็บไพ่ตายนะครับหรือว่าไม้เด็ดนะครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจไว้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ก็เป็นไปได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยคงไม่มีการเน้นเหลือเกินว่าพลังผลปีศาจดีอย่างเช่นการเปิดเผยพลังผลปีศาจนิกาของลูฟี่ที่รัฐบาลโลกนั้นอยากจะได้ซะเหลือเกินนะครับซึ่งไอเนี่ยผมก็สงสัยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเฮ้ยถึงแม้ว่านิกะมันจะดียังไงแต่ฮาคิมันก็ต้องดีกว่าสิฟ้าหรือนะครับเนี่ยอย่างประเด็นของหนวดดำนะครับที่มุ่งเน้นหรือพยายามเหลือเกินในการคว้านะครับพลังผลปีศาจซะเหลือเกินนะครับไอ้นี่แหละเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับและผมก็เลยบอกเลยแหละครับว่าหากอนาคตนั้นมีการต่อสู้ระหว่างกลุ่มผมแดงแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหนวดดำมันจะเป็นการตัดสินหรืออาจจะเป็นการบ่งบอกเลยแหละครับว่าผลปีศาจนั้นดีกว่าฮาคิหรือไม่หรือแท้ที่จริงแล้วฮาคิมันดีกว่าจริงๆนะครับตามสไตล์โอซาคุของแชงคูดที่ได้รับอิทธิพลมานะครับจากกัปตันของเขาอย่างโรเจอร์นะครับเพราะว่าแชงนั้นก็คงจะรู้แหละเกี่ยวกับประเด็นที่โรเจอร์เคยพูดแหละครับว่าฮาคินั้น the best ที่สุดนะครับอ่ะส่วนนี้มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละฝั่งและการฝั่งของหนวดดำเชื่อพลังผลปีศาจฝั่งของผมแดงแชงคูดนั้นเชื่อในของฮาคินะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับทั้งสองฝั่งนี้คงเป็นศัตรูที่ได้เจอกันแน่นอนในอนาคตและคงจะเป็นการตัดสินนะครับว่าใครกันจะเหนือกว่ากันนะครับในฐานะผู้ท้าชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดในฐานะผู้ท้าชิงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้คิดว่าพลังผลปีศาจนั้นยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับแบบ feel แบบว่าอาจารย์โอดาแกกักเอาไว้นะให้พวกเรานั้นคอยเดานะครับเดาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ